สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง SSK ที วี วันนี้เราพบกันวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมมีเรื่องที่น่าอัปยศอดสูอย่างยิ่งนะที่เกิดขึ้นกับคนไทย กับประชาชนชาวไทย กับประเทศไทย อันเนื่องมาจากการที่ผมได้มีการนำเสนอเรื่องราวข่าวของต่างด้าวที่เข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย และก็พยายามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะกระตุ้นรัฐบาล และเจ้าหน้าที่รัฐหลายๆหน่วยงาน ให้เร่งดำเนินการตรวจสอบนะฮะแยกคนออกมาเป็นส่วนๆเป็นกลุ่มๆคือกลุ่มที่มี เอ็ม โอ ยู ถูกต้องตามกฎหมายก็กลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่มีใบอนุญาตทำงานก็กลุ่มหนึ่ง แต่กลุ่มที่ผิดกฎหมาย กลุ่มนี้จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายจับกุมแล้วส่งกลับ และนอกจากนั้นนะฮะ ก็จะมีกลุ่มของพี่น้องชายชายขอบ และกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ เราต้องแยกคนเหล่านี้ออกมาเป็นส่วนๆ เพื่อที่จะง่ายต่อการดูแลแก้ไขปัญหา ง่ายต่อการที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และง่ายต่อการที่จะไม่ให้กระทบต่อพี่น้องประชาชนคนไทย และลูกหลานของคนไทย ที่สำคัญอาชีพ จะต้องเร่งดำเนินการกวาดล้างและก็กำจัด ไม่เช่นนั้นประชาชนคนไทยจะลำบากอย่างแน่นอน และณเวลานี้เนี่ยนะฮะท่านจะเห็นนะครับว่า กลุ่มคนเหล่านี้เริ่มเหิมเกริม เริ่มท้าทายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการออกมาพูดจาหยาบคายกับผู้หญิงไทย แล้วการออกมาท้าทายอำนาจรัฐทำไมวะ เล่นติ๊กต็อกแค่นี้มันผิดด้วยเหรอ ก็ไอ้เหี้ยมึงก็ไปเล่นในบ้านมึงสิ ไอ้นี่มันบ้านกู ประเทศกู ถ้าเข้ามาแล้วสร้างปัญหา เข้ามาแล้วทำให้ประเทศชาติวุ่นวาย เข้ามาแล้วยิ่งใหญ่อย่างนี้อย่าเอาไว้ เพราะแน่นอนฮะ คนไทยเริ่มไม่พอใจมากขึ้นมากขึ้น ในขณะที่รัฐบาลเองก็มัวกัดกันแย่งกันอะไรต่อมีอะไร เราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่กล่าวหารัฐบาลมากนัก อันเนื่องมาจากกำลังตั้งคณะรัฐมนตรี แต่ตั้งเสร็จเมื่อไหร่เรายื่นหนังสือแน่นอนนะครับ และผมก็เชื่อเหลือเกินว่า คนไทยเองก็ จะทนไม่ไหว แล้วในที่สุดก็จะลุกฮือขึ้นมาขับไล่เหมือนกับที่อังกฤษเหมือนกับที่ฝรั่งเศส ที่เขาต้องลุกฮือขึ้นมาขับไล่ นะผู้อพยพกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับบ้านกับเมือง แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผมนำเสนอเรื่องราวข่าวไปแล้วเนี่ย ได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่บางหน่วยงานนะฮะ ที่เขาเองพยายามที่จะทำเพื่อ ประเทศชาติเพื่อประชาชน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบ นาทีเศษ ได้มีเจ้าหน้าที่บางเจ้าหน้าที่รัฐบางหน่วยงานแจ้งเข้ามาว่า ทางเจ้าหน้าที่พยายามทำงานเพื่อตรวจสอบกวาดล้างแรงงานเถื่อนในทุกพื้นที่ เช่นที่สมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการชลบุรีนะกรุงเทพมหานคร และอีกหลายๆจังหวัด ก็จะทำงานอย่างยากลำบาก เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะประชาชนคนไทยเรานี่แหละครับ คนไทยแท้ๆนี่แหละบางส่วนบางกลุ่ม ไปเข้าข้าง พม่า ไปเข้าข้างแรงงานต่างด้าว รวมทั้งกลุ่มนายจ้างที่มีแรงงานเถื่อนเยอะๆนะไม่ว่าจะเป็นโรงงานบริษัทห้างร้านในโซนนี้ ตลอดจนประชาชนในพื้นที่พยายามออกมาขัดขวาง นะ รวมทั้งกลุ่ม เอ็น จี โอ แล้วก็นายหน้าจัดหางาน พร้อมพยายามที่จะโห่ไล่เจ้าหน้าที่ และก็ถ่ายภาพ ไปให้สื่อออกข่าวบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีว่าเจ้าหน้าที่รัฐไปกระทำการรุนแรง ประกอบกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไม่ให้ความร่วมมือแต่ประการใด จึงทำให้การทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาแรงงานเถื่อนเป็นไปอย่างยากลำบากอย่างยิ่ง ไม่ใช่ว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะไปทำงานตรงนี้นะมีแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่และเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ให้ความร่วมมือแต่อย่างใด นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไอ้เจ้าหน้าที่เหี้ยๆพวกเนี้ย นะครับมีผลประโยชน์ ในการเก็บสวยในการรับสวย จากนายจ้างแล้วก็แรงงานต่างด้าว ดังนั้นมันจึงทำให้คนเหล่านี้เหิมเกริมครับ เหิมเกริมจนกล้าออกมาที่จะท้าทายอำนาจรัฐ ดังเทปที่ผมจะให้ท่านดูต่อไปนี้นะครับ มันเหิมเกริมแค่ไหน ถึงขนาดกล้าออกมาท้าทายไม่พอ กล้าออกมาที่จะก่ออาชญากรรมผมบอกกับรัฐบาลมาหลายรัฐบาลแล้วว่าให้ระวัง คนเหล่านี้ ไม่เพียงที่จะหลบหนีเข้าเมือง แต่ในวันข้างหน้ามันจะก่อวินาศกรรม ถ้าประเทศไทยยังมัวแต่ โกงแต่กิน นะฮะ และยังมัวแต่เก็บสวยรีดสวยแล้วขนต่างด้าวเถื่อนเข้าประเทศ ประเทศไทยจะชิบหายอย่างแน่นอน แต่ก็มีบางกลุ่มฮะที่เขาทำผิดยอมรับผิดแล้วก็ออกมาขอโทษ ไอ้อย่างนี้เนี่ยเราให้อภัยได้ คนไทยไม่ใช่ใจดำ แต่ที่ออกมาท้าทายผมถามหัวใจเจ้าหน้าที่รัฐมึงก็แดกเงินเดือนจากภาษีกู ไอ้เหี้ยแล้วทำไมพวกมึงไม่ทำงาน ทำไมไม่กวาดล้าง ไอ้รัฐบาลก็ทำหาเหวอะไรไม่เป็นณตอนนี้จะว่าไม่มีก็ไม่เชิง ยังมีการรักษาการอยู่ อย่างเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานนะแล้วอีกหลายๆกระทรวงแม้แต่กระทรวงกลาโหมความมั่นคง ทำไมพวกท่านไม่ทำงานครับ ท่านจะปล่อยให้ประเทศไทยชิบหายท่านจะปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตกอยู่ภายใต้อันตรายหรือ เห็นไหมครับ พม่าฆ่าแท็กซี่ ข่าวสดๆไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ย นะ เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้ว แล้วมันจะลุกลามใหญ่โตถ้าตราบใดก็ตามมีรัฐบาลที่หน่อมแนม มีรัฐมนตรีที่เฮงซวย มีข้าราชการบางกลุ่มบางพวกบางคนที่อัปยศอดสู ไปดูเทปเหล่านี้ครับ แล้วผมจะพูดต่อว่า มันเป็นอย่างไร แล้วให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจดูนะครับว่าเราสมควรที่จะลุกฮือเราสมควรที่จะขับไล่เราสมควรที่จะไปจูบส้นตีนไอ้พวกต่างด้าวเหล่านี้หรือไม่ไปดูก่อนครับ
It's clear, it's clear, it's clear. ทำไม แค่เล่น TikTok เฉยๆ มีเรื่องขนาดนี้เลยเหรอ โดนจ้าโดนอะไรก็ไม่รู้ พูดอะไรก็ไม่รู้ พูดมั่วเท่านั้นเลย It's clear, it's clear, it's clear. Clear.
Okay, you okay? Okay, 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 okay.
ครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ คลิปที่เปิดให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับผมเป็นคลิปของหนุ่มกะเหรี่ยงหรือหนุ่มพม่าผมไม่แน่ใจนะครับก็เลยใส่ไปให้ทั้งสองธงชาติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงหรือพม่านะครับผมสองท่านนี้นะครับก็เข้ามาทำงานอยู่ในไทยนะครับผม ก็อาจจะไม่พอใจเนาะที่ ชาวพม่าหนุ่มพม่าคนนั้นที่ออกมาพูดเหมือนทำนองที่เขากำลังล้อเลียนนะครับแล้วก็ถูกจับ ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะไปจับ หนุ่ม กะเหรี่ยงหรือหนุ่มพม่าคนแรกนะครับที่ออกมาพูดแบบอาชเวชเวอร์อะไรของเขานั่นนะครับผมแล้วถูกจับเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็มีคดีจับเอาพูดตรงๆหมดผมเคยย้ำอีกครั้งแล้วนะครับว่า คนพม่าที่เข้ามาอยู่ในไทยเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับเข้ามาผิดกฎหมายมากกว่าเข้ามาถูกกฎหมายนะครับ
Cross cross cry support လို့ချတဲ့ support ကြတဲ့ဝေး။
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆเห็นคลิปตอนต้นคลิปแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้มีไอ้หนุ่มพม่ามาใหม่คนแล้วนะครับมาลองของนะครับ ลองของตรงนี้ก็คือว่าซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีไอ้หนุ่มพม่าคนหนึ่งนะครับผมซึ่ง ทำคลิปวิดีโอแบบนี้ลักษณะแบบนี้ลงใน TikTok ซึ่งพูดถึงของลับของผู้หญิง แต่คนพม่านะครับผม กำลังบิดเบือน นะครับกำลังบิดเบือนเหมือนออกมาประท้วงนะครับว่า แค่พูดคำพูด เล่นๆลง TikTok ทำไมตำรวจถึงจับ
พม่าโหดจับมัดมือไขว้หลังฆ่าคุณลุงขับแท็กซี่วัย หกสิบสาม ปีอำพรางศพทิ้งไว้ข้างบ่อปลานะครับ ครับทุกคนนะครับ ก็มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นจนได้นะครับผมก็ รู้สึกสลดใจเป็นอย่างมากนะครับ ทุกคนนะครับเมื่อได้ ตื่นเช้ามาแล้วมาเจอข่าวแบบนี้นะครับโอ้โห แต่ก็จับตัวได้แล้วนะครับจับตัวได้แล้วนะครับไอ้หนุ่มพม่าคนนี้นะครับผม ก็คือตีมึนนะครับผมทำตัวปากแข็งนะครับ ปากแข็งแต่ว่ามีหลักฐานนะครับที่จะมัดตัวนะครับไอ้หนุ่มคนนี้นะครับผม โอ้โหมีข่าวแบบนี้จนได้นะครับ นี่นะครับทิ้งศพไว้พงหญ้าริมบ่อปลานะครับย่านบางพลีนะครับทุกคนนะครับตำรวจแกะรอยถึงบ้านเช่าแล้วเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนั้นปากแข็งนะครับ ก็คือไม่อ้างไม่รู้จักผู้ตายนะครับผมไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับ แต่เจอหลักฐานนะครับเจอทั้งรถแท็กซี่นะครับรถแท็กซี่ของลุงคนที่ตายนะครับแล้วก็มีคราบเลือด แล้วก็มือถือนะครับของคุณลุงด้วยนะครับอยู่ที่ห้องนะครับผม
กลายเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาคนไทยส่วนใหญ่รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากกรณีที่โซเชียลได้มีการแชร์คลิปของกลุ่ม อาร์ ยู เค Gang ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นชาวพม่าที่ได้นัดรวมตัวกันที่สวนหลวงรเก้าทำให้ชาวเน็ตต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาที่สำคัญหลายคนสงสัยว่าทำไมเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับไม่มีการชี้แจงหรือจัดการอะไรกับกลุ่มคนพวกนี้ต่อมาวัยรุ่นชายหนึ่งในแก๊ง อาร์ ยู เค แก๊งได้ออกมาอัดคลิปขอโทษคนไทยที่ไม่ได้ขออนุญาตใช้พื้นที่สวนหลวงรเก้าพร้อมอธิบายสาเหตุที่รวมตัวกันในวันดังกล่าว
อยากจะออกมาขอโทษถ้าพวกผมทำอะไรผิดหรือว่า ไม่ได้ขออนุญาตก่อน ครับ มีกลุ่มไปรวมตัวที่ศูนย์ของเราเก้าครับ นี่นะเรื่องนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เขาเอาไปแชร์กันตอนนี้ คือวันนั้นที่พวกผมไปกันอ่ะ พวกผมไปแค่แบบแป๊บเดียวแล้ว พวกผมก็แบบไม่ได้ไปรวมตัวเพื่อที่จะมีเรื่อง หรือว่ามีเจตนาไม่ดี หรือไปก่อความวุ่นวาย ไปชุมนุมอะไรกัน ผมแค่ไปสัมมนากันครับปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งสองครั้ง สัมมนานี่คือแบบ บางที มันเป็นวันหยุดแล้วเชิญพวกน้องๆพี่ๆมา คนชาวพม่าชาวกะเหรี่ยง มาลงขันบางทีไปช่วยทางชายแดนอะไรอย่างนี้ พวกผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ ก็เลยอยากให้พวกพี่ๆคนไทยเข้าใจ ผมด้วย
ครับเป็นยังไงฮะพี่น้องครับ ได้เห็นเทปที่ผมเอามาเนี่ยนะที่ขออนุญาต จากทุกๆช่อง เอามานำเสนอ มันก็จะเป็นจริงอย่างที่เจ้าหน้าที่บางหน่วยงานบอกนี่แหละครับว่า เมื่อมีการตรวจสอบกวาดล้างแรงงานเถื่อนในทุกพื้นที่ ก็ปรากฏว่ามีประชาชนคนไทย คนไทยแท้ๆไอ้ที่ทำลายชาติ นะร่วมกับเจ้าหน้าที่ร่วมกับนายจ้าง นะครับ เอ็น จี โอ แล้วก็นายหน้าค้ามนุษย์ <coughs> ออกมาขัดขวางในการทำงาน จึงทำให้เจ้าหน้าที่บางหน่วยงานที่ต้องการทำงานอย่างจริงจังนั้น ทำงานอย่างยากลำบาก เป็นอย่างยิ่ง และที่แถวแถวชายแดนเขมรทางอรัญญประเทศ ก็จะพบกับการถูกต่อต้านเช่นกัน แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนในเรื่องของการกวาดล้างก็ไม่พยายามเข้ามาให้ความร่วมมือ แถมยังพยายามเข้าข้างแรงงานเถื่อนอีกด้วย เพราะมันได้ประโยชน์ไง มันไม่คำนึงถึงหรอกครับว่าประเทศชาติจะชิบหายประชาชนคนไทยจะเป็นอย่างไร และกรณีเช่นนี้ทุกพื้นที่ทั้งประเทศไทย ในเมื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมที่ดูแลความมั่นคงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจภูธรนะฝ่ายปกครอง ไม่จับมือกันทำงานแต่ต่างคนต่างทำเช่นนี้ มันจึงไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาและป้องกันการเข้ามาของแรงงานเถื่อนได้ เผลอๆแม่งขนซะเอง ไอ้กลุ่มค้ามนุษย์เนี่ย มีแบ็คอยู่เบื้องหลังทุกกลุ่มครับ ดังนั้นจึงมีการขนเข้ามาเกือบทุกวัน บางส่วนที่ตำรวจจับได้ก็เป็นข่าว แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ตำรวจจับไม่ได้ ก็ทะลักเข้ามาสู่เมืองชั้นในสร้างปัญหาอย่างหนักให้กับคนไทยประเทศไทยในขณะนี้ครับพี่น้อง ทั้งหมดมันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งสิ้นบางกลุ่มบางพวกนะฮะ เจ้าที่รัฐที่ดีๆก็มีไม่น้อย แต่ความเลวระยำอัปรีของข้าราชการบางส่วนบางพวกบางคนก็ไม่น้อยเช่นกัน ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ดีพยายามดำเนินการก็จะถูกขัดขวาง ทั้งจากประชาชนในพื้นที่เองจากนายจ้างจากกลุ่มค้ามนุษย์และ เอ็น จี โอ อันเนื่องมาจากมีการจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่ในหลายหน่วยงานและหลายระดับ นี่คือต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยที่แท้จริงในขณะนี้ เพราะคนเหล่านี้จะถูกอ้างเรื่องมนุษยธรรมอ้างเรื่องเมตตาธรรม จึงทำให้คนเหล่านี้หนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย คนที่หนีภัยสงครามปะปนจนไม่สามารถแยกออกไปว่า ใครมาอย่างไร เหตุเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่สนใจที่จะแก้ปัญหาของชาติของประชาชนอย่างจริงจังนั่นเอง พี่น้องครับ มันเป็นเรื่องที่น่าอัปยศอดสูเป็นอย่างยิ่ง ในการที่เกิดเรื่องอย่างนี้ ผู้ที่เขาหลบลี้หนีภัยสงครามเข้ามานะฝ่ายความมั่นคงเอาไปอยู่ตามค่ายอพยพ ถึงเวลาที่บ้านเมืองเขาสงบเขากลับครับ แต่ไอ้พวกเลวระยำอัปรีพวกนี้ไม่กลับครับ เพราะมันมี ข้าราชการบางพวก หนุนหลัง เพื่อผลประโยชน์ตนเอง จากการที่ผมได้มีการนำเสนอข่าวออกไปก็ปรากฏว่ามีคอมเมนต์กลับเข้ามาพอสมควรครับ อย่างบางรายบอกว่าเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐไทยเก็บสวยจะต้องเอาจริงจังด้วยครับ เพราะถ้าให้เจ้าหน้าที่รัฐไปปล่อยให้มีแรงงานเถื่อนโดยที่หลับหูหลับตา ทำเป็นมองไม่เห็น จากการไปเก็บเงินจากแรงงานผิดกฎหมายทางรัฐบาลไทยก็ไม่สามารถที่จะปราบปรามให้แรงงานเถื่อนหมดไปได้ อย่างนี้ต้องไล่ออกและงดบำเหน็จบำนาญ เห็นไหมฮะ ส่วนรายต่อมาบอกว่าไม่สามารถที่จะปราบปรามให้แรงงานเถื่อนหมดไปได้ครับ ต้องไล่ออกและงดบำนาญ นะ หรือเมื่อเจอแรงงานเถื่อนในพื้นที่ใดต้องย้ายเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและตม.รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ทันทีไล่ออกทันทีครับกฎหมายต้องเด็ดขาด เห็นไหม นี่ขนาดประชาชนนะเขายังมองออกเลยว่าจะบริหารประเทศชาติบ้านเมืองอย่างไร รัฐบาลนักการเมืองข้าราชการมองไม่ออกครับ ไม่รู้ใครโง่กว่าใคร รายต่อมาเขาบอกว่าเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐเก็บตัวจะต้องเอาจริงจังด้วยครับเพราะถ้าเจ้าที่รัฐปล่อยให้เป็นอย่างนี้ประเทศชาติจะชิบหายอย่างแน่นอน ถ้าเต่านินจา ไม่รีบจัดการต่างชาติยึดประเทศไทยแน่นอนถ้าไม่กระตุกรัฐก็ไม่ขยับจัดการ อย่าปล่อยวางเฉย ผมคนเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกครับ พี่น้องต้องมาช่วยกัน นะฮะเจ้าหน้าที่รัฐนักการเมืองเห็นแล้วยังครับ ประชาชนก็อย่ามัวเป็นเลียแต่ส้นตีนนักการเมือง ทหารช่วยน้ำท่วมแทบเป็นแทบตายนะครับ รอสิบส่งรถพระราชทาน นะโรงครัวพระราชทานมาช่วยเหลือ ชาวบ้านกำลังจะเป็นจะตาย พอช่วยเหลือเสร็จปั๊บนักการเมืองมานะประหน้าทาแป้ง แต่งตัว ไปนั่งในเรือน้ำแค่ตาตุ่ม นะเลียส้นตีนนักการเมืองไอ้ประชาชนอย่างนี้แหละครับที่ทำให้ประเทศชาติชิบหายเท่าทุกวันเนี่ย นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่พัทยาขายของเต็มไปหมดเลย เจ้าที่ไม่ดำเนินการใดๆ นะครับ ต่อมาก็บอกขอบคุณท่านเต่านินจาที่ทำหน้าที่แทนคนไทยไม่มีสื่อในมือ ขอให้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ หมายถึงว่าประชาชนไม่มีสื่อ ต้องกำหนดโควต้าแรงงานต่างด้าวแต่ละประเทศต้องผลักดันออกไปก่อนที่จะ ชิบหายทั้งประเทศ นะ มาดูราชบุรีด้วยครับ ออกลูกเต็มเมืองโรงเรียนมีแต่เด็กพม่า ภาษีคนไทยทั้งนั้นพากันมาอยู่อย่างมากมาย ทุกพื้นที่เดือดร้อนครับพี่น้อง มันเป็นข้ออ้างต่างด้าวรัฐบาล นะต้องจัดการเรื่องนี้ปราบปรามให้หมด กำหนดโควต้าแรงงานต่างด้าวทั้งหมดนะแล้วก็จัดการ หมายถึงว่าสำรวจ แรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเราอย่าไป รังแกเขา อย่าไปรีดไปไถเขา ไอ้ส่วนแรงงานเถื่อน นะฮะ จะอยู่ณที่ใดก็ตามต้องกำจัดแล้วก็จับเจ้าของกิจการรวมทั้งปรับติดคุกและยึดทรัพย์ด้วย เพราะคนพวกนี้ทำลายชาติครับ เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว นะครับ พม่ายังก็รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะมาตรวจปิดร้านเงียบ นะเห็นไหมมันมีคนในพื้นที่ส่งข่าวมันมีเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ส่งข่าว เมื่อมีหน่วยงานจะเข้ามาตรวจเขาจะแจ้งเจ้าของพื้นที่โดยมารยาท และเจ้าของพื้นที่ก็แจ้ง ไปยังไอ้คนพวกนี้ที่ผิดกฎหมาย นะ จึงบอกว่าพม่ามีบัตรหรือเปล่าก็ไม่รู้ตึกสูงสองสามชั้นพม่าเช่าเปิดร้าน พม่ามารวมตัวกันคุยกันเสียงดังสี่ห้าทุ่มยังกับบอน ยังกับบอนอน พม่าไม่เกรงกลัวกฎหมายไทยขอตมเข้ามาตรวจหน่อยค่ะหมู่บ้านนิสาชนอ้อมใหญ่ อ่ะ ทีนี้รู้หรือยังครับ ว่ามันเป็นอย่างไร นะ ดังนั้นนะเมื่อต่างด้าวทำเช่นนี้มันจึงไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือป้องกันการเข้ามาของแรงงานจึงมามีการขนเข้าทุกวันเนี่ยนะ ดังนั้นจึงอยากจะฝากไปถึงรัฐบาลชุดใหม่ ถึงรัฐมนตรีทุกๆกระทรวงชุดใหม่ และเจ้าหน้าที่รัฐ เร่งดำเนินการนะครับอย่างที่ผมบอกเราให้ความเป็นธรรม ไม่ใช่ว่าเราหลับหูหลับตารังเกียจไม่ใช่รังเกียจ ใครที่มาดีทำดี นะ เราไม่ได้ว่า แต่ใครที่มาร้ายนะอย่างไอ้พวกสองสามตัวเนี่ยที่ออกมาที่ท่านได้ดูคลิปไปแล้วเนี่ย ไอ้อย่างนี้สมควรจะเอาไว้ไหมครับ ไอ้คนพวกนี้ไอ้กลุ่มนี้สมควรที่จะกวาดล้างไหมครับสมควรที่จะจับกุมและขับกลับไหมครับแล้วขึ้นแบล็คลิสต์ไว้ อย่าให้เข้ามาประเทศไทยอีก นั่นแหละผมถึงบอกว่า ไอ้นักการเมืองเหี้ยเหี้ยบางกลุ่มบางพวกเนี่ย ที่ออกมาด้อยค่าทหารด้อยค่าตำรวจตระเวนชายแดนถามว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับ เอาไว้คลุ้มกะลาหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงไงให้ทำมาหาแดก ร่ำรวยเอากันจนออกมาเป็นมึงและมึงก็เนรคุณชาติเนรคุณแผ่นดินไง ไอ้เหี้ยแค่นี้ยังสำนึกไม่ได้อีก ดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจาจึงต้องพูดแรง เพราะอะไรฮะมัน เจ็บอยู่ในหัวอกเจ็บอยู่ในหัวใจเนี่ย ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับผมขอสมัยเดียวจะกวาดล้างคอร์รัปชันแม่งให้เกลี้ยงเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่านายอำเภอ นะหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ย เพราะถ้าคนเหล่านี้ทำงานกันอย่างจริงจังเนี่ยประเทศไม่เดือดร้อนขนาดนี้ ไอ้คนที่เสนอแล้วถูกต้องตามกฎหมายแม่งไม่ทำ แต่มันไปทำไอ้คนที่ผิดกฎหมายเพราะได้เงินมากกว่า ไอ้คนที่ถูกกฎหมายได้เงินแต่ค่าธรรมเนียม ไม่กี่พันบาท แต่มันไปทำบัตรให้กับคนที่ผิดกฎหมายบัตรสิบปีเนี่ยครับ หัวละหกหมื่นเจ็ดหมื่น เห็นไหมนี่คือความระยำนี่คือความเลวร้าย และนี่คือความจริงไม่อย่างนั้นทีมงานผมไม่ไปจับนายอำเภอเวียงแหง นะเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย มีเอกสารหลักฐานยืนยันได้ ไม่ใช่พูดพร่ำพูดลอยๆดังนั้นวันนี้คนไทยต้องตื่นวันนี้คนไทยต้องฉลาด วันนี้คนไทยต้องหูตาสว่างอย่าเลียส้นตีนนักการเมืองทำลายชาติ ทหารช่วย นะแทบเป็นแทบตายไปกราบขอบพระคุณนักการเมืองมันใครทุเรศครับ ประชาชนแบบนี้มัน ไม่รู้จะพูดอย่างไรเลย นะ ต้องเข้าใจหัวอกของประชาชนอีกเยอะแยะมากมายนะประชาชนยี่สิบล้านคนนะที่ไปเลือกนักการเมือง แต่อีกห้าหกสิบล้านคนล่ะ เขาก็เลือกครับ แต่เขาเลือกคนดีแล้วสู้เงินสู้ อำนาจ นะสู้สติปัญญาที่ด้อยค่า ของคนไทยบางพวกบางคนไม่ได้ ถ้าวันนี้คนไทยยังเป็นอยู่อย่างนี้ อีกไม่นานต่างด้าวครองเมืองและถึงวันนั้นพวกเราลูกหลานจะไร้แผ่นดินไร้ที่ซุกหัวนอนอย่างแน่นอนผมเต่านินจานะ ขอฟันธงเลยครับ